กลุ่มเสี่ยงต่อโรคระบบทางเดินหายใจมีดังต่อไปนี้ครับ ผู้ที่ใช้ชีวิตในมลภาวะ เดินทางด้วยระบบขนส่ง กลุ่มผู้ที่พักผ่อนน้อย ทำงานหนักเครียด ตื่นแต่เช้า ไม่มีเวลาออกกำลังกาย กลุ่มของผู้สูงอายุ ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงของโรคระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ ปอดอักเสบ ใครที่ work hard play harder ทำงานหนัก ปาร์ตี้บ่อย ซูเพล็กเซเว่น เสริมภูมิต้านทาน ล้างสารพิษ สิ่งตกค้างในปอด ดูแลระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะปาร์ตี้กี่ครั้ง คุณก็ยังสดชื่น
มาเตรียมร่างกายของคุณให้พร้อมด้วย ซูเพล็กเซเว่น ครับ
อาหารเสริมแบบนาโนในรูปแบบแคปซูลนิ่ม ที่บรรจุสารสกัดธรรมชาติที่เป็น superfood มากกว่า เจ็ด ชนิด ผ่านกระบวนการพิเศษให้คงสภาพสารอาหารหลักที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ทันที
ครับที่จะช่วยดูแลระบบในร่างกายของคุณได้ถึง สาม ระบบด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจ ระบบไหลเวียนโลหิต และระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายครับ ให้ทุกอย่างทำงานกันอย่างสอดคล้องและสมดุลครับ นอกจากนั้นครับ จะทำให้ร่างกายของคุณสามารถต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียได้ เชื้อไวรัส และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างดีครับและนอกจากนั้นครับ ซูเพล็กเซเว่น จะทำให้การทำงานของเซลล์ในร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างปกติมากขึ้น ชะลอการเสื่อมของเซลล์ นอกจากนั้นครับยังป้องกันอนุมูลอิสระด้วยที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง เพียงวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลพร้อมมื้ออาหารครับ คุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรก และคุณสามารถเห็นผลทางร่างกายได้ภายใน สอง สัปดาห์เท่านั้นครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ ซูเพล็กเซเว่น ของเรานะครับ สั่งซื้อเข้ามาผ่านช่องทางการจัดจำหน่ายของเราได้เลยนะครับ